โอ้สนุกกันใหญ่เลย สนุกกันใหญ่เลย ระวังล้มนะครับ ระวังล้มนะ ค่อยๆเล่นนะ โอ้ <laughs> วันนี้ พี่โชกุนกับน้องอันดากำลังเล่นนะครับกำลังเล่นอยู่ที่เต็นท์ โอเค น้องโช วันนี้พ่อมีภารกิจให้ทำอีกแล้ว
อะไรครับ อะไรอ่ะ
วันนี้พ่อมีภารกิจให้ทำอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนแรกทำยังไงก่อน สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับผมน้องโชกุนกับน้องอันดาวันนี้น้องอันดามาเล่นกับพี่โชนะครับลุงเปามีภารกิจให้ทำวันนี้
อะไร
นี่ถือก่อนนะครับ
อะไร
ข้างในคืออะไรข้างในคืออะไรรู้ไหม
หนักมาก ต้นคริสต์มาสแน่นอนเลย
พ่อสั่งต้นคริสต์มาสมาให้นะครับ ต้นคริสต์มาสเดี๋ยววันนี้ ใช่ไหม
พี่จ้าจ้า
ใช่ไหม ต้นอะไรครับ
พี่จ้า
ต้นคริสต์มาสนะครับ เดี๋ยวน้องอันดากับพี่โชกุนจะมาประดับต้นคริสต์มาสนะครับ วันนี้พ่อเปาสั่งมาก็มาถึงแล้วเนาะแล้วตรงนี้ก็จะมีไฟประดับแล้วก็มีสายรุ้งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้นคริสต์มาสประดับเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับ ผมฝีมือน้องโชกุนกับน้องอันดาเย้ โอ้ยนะครับ ต้นคริสต์มาสเอาจะสวยขนาดไหนนะฝีมือน้องโชกุนกับน้องอันดาใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวลุงเปาแกะให้ โอ้ย โอ้
ว้าว
ยโอ้โห นะครับผม ว้าว
ว้าว พ่ออันนี้พ่อสั่งมากี่ต้นเนี่ย
อันนี้ของน้องอันดา โอ้โหเอาถือคนละอันก่อนถือคนละอันก่อนนะครับเดี๋ยวลุงเปาจะทำ เป็นโคนต้นให้ นะครับ
เป็นโครงต้นสูงไปเลย
นะครับตอนแรกเราก็อ๋อตัวนี้น่าจะเป็นฐานใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นฐานเนาะเราก็ถอด
ใช่แล้วเป็น
เดี๋ยวประกอบฐานก่อน นะครับ ประกอบฐานก่อนนะครับ เดี๋ยว ลุงเปาจะใส่ฐานให้แบบนี้เองอุ้ย ไหนตัวนี้อ๋อตัวนี้ก็จะมีที่ล็อกให้ด้วย
อันนี้นี่ นี่นี่
ตัวนี้ก็จะมีที่ล็อกให้ด้วยนะครับ
อันนี้เป็นที่ตรงแรกเลย
อ๋อมี3อันน่าจะ สามชั้นพอดีใช่ไหมครับ
สาม อาจารย์
ไหนเมื่อกี้พ่อเปาเห็น อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
นี่
อ๋อเราต้องล็อกก่อนนะครับ ได้ไหมเอ่ย
ไม่รู้จะได้ไหม
นะครับ ตัวนี้เป็นต้นคริสต์มาสเพิ่งมาส่งวันนี้ สดๆร้อนๆเลยสดๆร้อนๆเลย
สดๆร้อนๆ
อ๋อตัวนี้จะล็อกโคนต้น นะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ตัวเดียวก่อน มาเดี๋ยวโคนต้นอันไหนครับ อันไหนอันที่หนึ่งอันไหนอันที่หนึ่ง
อันนี้นี่
ใช่ไหม
ใช่
พ่อเปาว่าอันนี้ นะพ่อเปาว่าอันนี้อ่ะลองอันนี้ดูก่อนลองอันนี้ดูก่อนนะครับ
มาดูก่อนมาดูก่อน
อันนี้ชัวร์นะครับ เดี๋ยวน้องอดามาขยับออกนะครับ เดี๋ยวเราจะมา กางออกนะว่าใครจะกางสวยกว่ากันนะครับ ได้ไหม เราก็ต้องล็อก ให้แน่นก่อนนะครับ ใช่เลย อันนี้มี3อัน มี3อันนะ นะครับ โอ้นะครับ น้องอันดากับพี่โชก็มากางออกทีนี้นะเดี๋ยวพ่อเปาจะให้น้องอันดากับ พี่โชนะครับผมเป็นคนตกแต่งนะพ่อเปาจะไม่ทำนะครับให้ตกแต่งกันเองเลยนะใครจะทำสวยนะครับผม เดี๋ยวพ่อจะประกอบให้ เอาตัวนั้นขึ้นมาเอาท่อนกลางอันไหนท่อนกลางอันนี้ท่อนกลางอันนี้ท่อนกลางครับ โอ้ท่อนกลางเสียบลงตรงนี้นะครับผมใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมเอ่ย
ใช่น่าจะใช่มั้ง
น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่
อันนี้หรือเปล่า
ใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้
อันไหนลูก
อันนี้
อ๋อใช่อันนี้ครับผมอันนี้เป็นท่อนกลาง เสียบลงแบบนี้นะครับผม
อุ้ยไปไปมามามันดูสูงขึ้นเลย
อ้าวหรือว่าพวกเปาใส่ผิดตั้งแต่อันแรก ใช่ไหม
ไม่รู้
<laughs> ตัวนี้น่าจะเป็นอันแรก เราใส่ผิดนะครับ <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผมโอ้ น้องชูถือไว้ก่อนน้องนาถือไว้ก่อนครับ
<laughs> ได้ถือนั่น
น้องนาถือขึ้นมาไว้รอลุงเปานะครับผม นะครับตัวนี้เลยตัวนี้เลยนะ อ๋ออันนี้เป็นอันแรกเมื่อกี้เราใส่ผิด โอ้โหอันแรกนะครับตัวนี้ เราก็ต้องกางออกแบบนี้ใช่ไหม
ใช
มาของน้อง
่
ของน้องอันดาอันที่สองของน้องอันดา
อันนี้อันสุดท้ายเลย
ใช่อันนั้นอันสุดท้ายนะครับเราก็เสียบลงได้เลยตัวนี้ เสียบลงได้เลยครับ โอ้โหนะครับแล้วก็อันที่สามนะครับ เรียบร้อยนะครับผม
เดี๋ยวได้กลางออกไหม
นะครับ เอาเราไว้ตัวไหนดีตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้โอเค
น้องอนากับพี่โชช่วยกันตกแต่งทีนี้ช่วยกันตกแต่งนะ ใครจะทำให้สวยกว่ากันนะครับ นี่ต้นคริสต์มาสมาถึงแล้วนะครับอันนี้ความสูง
อุ้ยสูงมาก
อยู่ที่1 เมตร 60 เซนเลยนะ
อุ้ย 1 เมตร 60 เซนเลยเหรอ
สูงมากสูงกว่าน้องโชไหม
สูงกว่า
สูงกว่าน้องโชนะครับ
ขนาดกินนมที่โรงเรียนทุกวันยังไม่สูงเท่านี้เลย
เหรอใช่เหรอ
กินทุกกล่องเลย
กินทุกกล่องใช่ไหมครับกลางออกกลางออกนะครับ
เมื่อกี้เพิ่งกินเอง
น้องอดาช่วยนะครับน้องอดาช่วยพี่โชนะครับ
ตอนที่อยู่โรงเรียนไม่กิน อุ้ยอันนี้อะ
นี่ เอาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ไหนไหนไหน ไหนช่วยกันครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ โอ้โห นะครับต้นคริสต์มาสตอนนี้จะเทศกาลอะไรนะ
ปีใหม่
เทศกาลคริสต์มาสก่อนใช่ไหมครับ
ใช่มันคือปีใหม่
น้องจุกุลก็จะไปเต้นอะไรนะ Jingle Bell เหรอ
ใช่ครูเลือกเอง
น้องจุกุล นะครับน้องจุกุลก็จะไปเต้น Jingle Bell วันไหน
วันนี้เป็นวันจันทร์วันนี้เป็นวันซ้อมวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยววันจันทร์ก็ไปซ้อม
อ๋อวันนี้ซ้อมวันสุดท้ายใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคอันนี้ได้แล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
โอ้โหเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
โอ้ เฮ้ยสูงกว่า
สูงไหม
สูงมากเดี๋ยวหนูกระโดดสูงให้ดู
โอ้โห ไหนกระโดดสูง โอ้โหนะครับสูงกว่า น้องอดากระโดดถึงไหมครับ น้องอดากระโดดถึงไหมเอ่ย
อุ้ยเมื่อกี้เกือบถึงตรงนู้นอ่ะ
เอาไม่ถึงใช่ไหมครับโอ้โหสูงมาก
หรือว่าพ่อน่าจะเลยอันนั้นอ่ะ
นะครับ โอ้โหนะครับ สูงเกือบเท่าพ่อเลยนะ นะครับ เด็กๆดีใจกันใหญ่เลยนะครับ มาต่อไปเรามาประดับนะครับ เรามาประดับอันนี้ เอาคนละเส้นกับน้องอันดาพี่โชน้องอันดาประดับคนละเส้นเลย
มามา
อ้าวใครจะประดับสวยกว่ากันนะครับ
เฮ้ยมีจ้ะ
น้องอันดากับพี่โชนะครับ
มา
ผมช่วยกันประดับ มาดูว่าใครจะประดับ ใครจะประดับได้สวยกว่ากันนะครับเดี๋ยวลุงปอเตรียมให้เดี๋ยวลุงปอเตรียมให้ นะครับใคร <laughs> มาดูฝีมือมาดูฝีมือมาดูฝีมือนะครับ จะเป็นรูปเป็นร่างหรือเปล่า มีไฟประดับด้วยนะ
น้ำ
<laughs> จะเป็นรูปเป็นร่างไหมนะครับ อันนี้มีไฟประดับด้วย นะครับ แล้วก็ลูกบอลนะครับพ่อเปาสั่งลูกบอลลูกบอลยังไม่มาอุ้ยสวยอ่ะ สวยอ่ะสวยอ่ะ สวยอ่ะนะครับอ้าวใครจะประดับ ใครจะแต่งตกแต่งสวยกว่ากันนะครับ ระหว่างน้องอันดากับพี่โชกุนนะ โอ้โหช่วยกันขมักเขม้นเลย นะครับ จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูนะครับโอ้โห เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว <laughs> ถึงไหม <laughs> โอ้โหนะครับ
ใครขยันต้น
ถึงไหมถึงไหมถึงไหม นะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
ให้ดึงอันนี้มาหน่อย
ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย
ได้
โอ้โหนะครับ ต้นคริสต์มาสนะครับผม ของน้องอันดากับพี่โชกุน นะครับ โอ้ <laughs> นะครับ สวยไหมสวยไหมเอ่ยนะครับ จะสวยขนาดไหน
อุ้ยยังไม่สุดเลยอ่ะ
นะครับ
ไปมาโอ้โห
โอ้โหไปเป็น
อุ้ยไม่มีใครถึงนู่นหรอก
นะครับ ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงเลย
เดี๋ยวพ่อช่วยเดี๋ยวพ่อช่วย นะครับเดี๋ยวพ่อเปาช่วย
เนี่ย
ได้ยังฮะ นะครับใกล้เทศกาลแล้วนะครับผม ตัวนี้เอาใครจะใส่
มา
แบ่งกันครับแบ่งกัน แบ่งกันครับ
อะไรสองอัน
ใส่ตรงไหนดีตกแต่งตรงไหนดี โอ้โหต้นคริส
พ่อหนูจะไปถึงตรงสุดนู่นเลย
ตรงไหนก็ได้ครับ ให้เลือกได้เลยนะครับตามใจเลยนะ
เนี่ยหนูตรงนี้
ตามใจเลย ใครว่าตรงไหนสวยก็
เอา
ประดับตามจินตนาการไปเลย
โอเค
ได้ยัง
ได้แล้ว
เดี๋ยวพ่อเปายังมีอีกพ่อเปาเก็บไว้ให้
แล้ว เอา
อ้าวยังเหลืออีกแบ่งกันครับแบ่งกัน
เอามาหนูเอาลูกใหญ่
แบ่งกันแบ่งกัน อันนี้ของพี่โชอันนี้ของน้องอันดานะครับผม ใครจะเอาประดับตรงไหน
โอ้โหเลยเยอะเลยเหรอ พ่อเลยเยอะเลยเหรอ
โอ้ยนะครับหมดแล้วเดี๋ยวพ่อสั่งมาให้อีกอยู่แต่ว่า
มันยังไม่มาถึง
ยังมาไม่ถึงใช่ครับถ้ามาถึงนี่จะสวยมากเลย
ประเทศจีนเหรอ
ไม่ใช่ครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับผมร้านค้าจะส่งมาให้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันเสาร์
พรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหม
พรุ่งนี้ไม่มีเรียนเทควันโด
เรียนไทยอ๋อพรุ่งนี้ไม่ได้เรียนนะครับโอ้โหสวยจังเลยไหนฝีมือน้องอันดาตรงไหนครับ ตรงนี้เหรอโอ้โห สวยมากนะครับผม โอ้โห นะครับต้นคริสต์มาสนะครับผม สวยมากเลยนะครับต้นสูงมากสูงกว่าน้องโชกุนด้วยใช่ไหม
ถู
นะครับ
กว่าด้วย
อ่ะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาประดับไฟกันไหม
มาเลย
นะครับนี่ไงน้องอันดาอันนึงโอ้โหอันนี้ไม่มีลูก
เอาอันไหนสายลุ้ง
เดี๋ยวพ่อแยกให้ก่อนเดี๋ยวพ่อแยกให้ก่อนเอาหนูเปิดดูดิ
นี่
น้องโชกุนเปิดดูครับว่าอันไหนเป็นสีอะไร เห็นไหม อันนี้ของน้องอันดา อ๋ออันนี้เป็นสีรุ้ง โอ้โหมีสีรุ้งนะครับผม
อุ้ย
นะครับเป็นสีรุ้งเลยนะครับตัวนี้
ได้
มาเดี๋ยวเราประดับไฟด้วย เรามาดูนะครับผมว่าช่วงกลางคืนจะสวยขนาดไหน
นี่มีอันนึง
โอ้โหน้องอันดาประดับแล้วใช่ไหมครับ
ใช่เริ่มประดับแล้ว มันนี่รู้ช่วยอันดาไปดับ
หนูช่วยน้องก็ได้ครับหนูช่วยน้องก็ได้
มันพัน
นะครับตัวนี้ก็เป็นไฟประดับโซล่า
กันอยู่
อันนี้ก็เป็นไฟประดับโซลาร์เซลล์ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ไม่ต้องใช้ไฟบ้านเลยนะ
ไม่ต้องใช้เลยใช้แต่แดดครับ
ใช่ครับ เราก็จะประดับไฟด้วยนะครับจะได้สวย
โอ้โห ได้อย่าเพิ่งได้อย่าเพิ่งอ๋อหนูพ่อหนูคิดออกแล้วไอ้สีเหลืองอาจจะเอาอยู่ข้างใต้แล้วสีรุ้งจะเอาอยู่ข้างบน
ครับผม เอาพันด้วยกันเลยก็ได้ครับ
แล้วมันจะแยกออกไหมล่ะว่าอันไหนของอันไหน
นะครับน้องอันดาก็ช่วยน้องอันดาก็ช่วยนะครับ โอ้โหมาดูกันนะครับว่าฝีมือ <laughs> สองคนจะสวยขนาดไหนใช่ไหม โอ้โหมาแล้วมาแล้วนะครับผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวลุงเปาเปิดให้ อันนี้ของพี่โชอันนี้ของพี่โชลูก
นะไหน ไหนของหนู ของหนู
ครับไหนของพี่โชอันไหน
อันนี้ของหนูเหรอ
อันนี้เป็นไฟหลากสีไฟหลากสีของพ่อ นะครับ
ไหนมาดูกัน มาดูก่อนนะ
มาดูกันว่านะครับตกแต่งออกมาแล้ว <laughs> จะเป็นยังไง <laughs> ใช่ไหมตกแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
เป็นยังไงดีนะ
อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ
จะเป็นยังไงดีเนาะทำไม
ไหน โอ้โหอันนี้ของฝีมือน้องอันดาใช่ไหมครับ อันนี้ฝีมือน้องอันดาใช่ไหม
อุ้ยไปไปมามามันดูเข้าธีมแล้วเนี่ย
<laughs> นะครับ มาเลยแบบนี้เลยนะครับยุ่งเหยิง
ที่โรงเรียนขนาดยังไม่ได้ซานต้าวันนี้ยังมีคนใส่ไปเลย
อ๋อมีคนใส่ไปที่โรงเรียนเลยใช่ไหมครับ
ใส่เป็นโรงเรียนเลยแต่เป็นเสื้อกันหนาว
อ๋อ ใช่ไหม
แต่เป็นกางเกงไม่มี
แต่กางเกงไม่มี
ของให้พี่พีชให้แม่เลย ก็บอกว่ามีกาแฟกับโกโก้ว่า
หิวน้ำหิวน้ำมากเลยตอนนี้
เอาละสั่งกาแฟ
นะครับได้ยัง
อุ้ย ได้แล้ว
ลองเปิดดูเปิดดูได้ไหมเปิดดูได้ไหมนะครับมาเดี๋ยวลุงเปาเปิดให้นะครับ ตัวนี้โซลาร์เซลล์เนาะ พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมยังครับ
พร้อมเอ้ามันติดแล้ว
อ้าวเห็นไหมครับติดแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นโซลาร์เซลล์
มันอาจจะไม่ชัดเพราะว่ามันเป็นตอนกลางวันอยู่
ใช่ถ้าน้องอันดาเอาหงายหน้าขึ้นมันก็จะไม่ติดครับ ใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวตอนคืนน่าจะสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนกลางคืนกันนะครับผมว่า จะสวยขนาดไหนนะครับ
ตอนกลางคืนจะเปิดไฟข้างบนนี้ด้วย
ใช่ตอนกลางคืนน้องโชกุนก็จะเปิดไฟข้างบนด้วยนะครับผม ว้าวนะครับ โอ้โหสวยยังครับสวยไหม
สวยมากเลย
สวยไหมครับผมฝีมือใครครับ ฝีมือใครครับ ฝีมือน้องอดาเหรอน้องอดากับพี่โชเหรอ
แต่
โอ้โหน้องอดาเอามานี่ก็ได้ครับลูกเปาชาร์จเต็มแล้วลูกเปาชาร์จเต็มแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราจะเปิดตรงนี้นะครับเวลาเราปิดไว้แบบนี้นะครับไฟมันก็จะติดเห็นไหมไฟติดยังไฟติดยัง
ยังไม่ติดเลย
โอ้โหไฟติดแล้วนะครับผมไฟสวยแล้วนะครับ
นี่
กดเปิดน้องนะกดเปิดก่อน
โอเค
ติดยังติดยัง ไฟติดแล้วนะครับติดยังครับ ติดยังครับ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงติดยังน้องนะเปิดอันนี้เปิดอันนี้ครับ
ไกลเกินเอ้ยกล้องก็ไกลมาก
นะครับผมเดี๋ยวลุงเปาเปิดให้1 2 3โอ้โห
ตอนกลางคืนถ้าเปิดข้างบนน่าจะสวยด้วยอ่ะ
เป็นยังไง ใช่ครับเดี๋ยวตอนกลางคืนเรามาเปิดข้างบนด้วยนะครับผม
แล้วก็ที่ก็จะสวยมาก แต่
นะครับผม
ตอนนี้เรายังไม่เปิด
ตอนนี้เรายังไม่เปิดนะครับผม นะครับผมเรียบร้อยยังเรียบร้อยยังนะครับผมตัวนี้
ถ่ายรูป เรียบร้อยแล้วครับ
นะครับผมเป็นต้น
ต้นสูงมาก
คริสต์มาส <laughs> เป็นต้นคริสต์มาสของพี่โชกับน้องอันดาใช่ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเย็นนะครับว่าเปิดไฟแล้ว
มันจะสวยขนาดไหน
นะครับผมเปิดไฟแล้วมันจะสวยขนาดไหนใช่ไหมครับผม
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูตอนเย็นอีกทีนึงนะครับผมเปิดไฟนะครับผมว่าจะสวยขนาดไหนกันครับนะครับหลังจากที่เล่นแต่งต้นคริสต์มาสเสร็จนะครับผมก็มีของเล่นอีกอันนึงนะครับผมไม่รู้ไปเอามาจากไหนนะครับผมชอบมาก
โอ้ ข้างบนด้วยแล้ว
ดูหน้าตาซะก่อนนะครับผม <laughs> นะครับอันนี้ใครเคยเล่นบ้างนะครับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆคนไหนเคยเล่นบ้าง <laughs> นะครับผมสนุกมากเขาเรียกอะไรครับอันนี้เขาเรียกว่าเล่นอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือน
ไม่รู้เหรอ
ไม่
อ้าว นะครับหลังจากที่แต่งต้นคริสต์มาสเสร็จนะครับผมไม่รู้ไปเอาของเล่นมาจากไหนนะครับไม่รู้ไปเอามาจากไหน ดูหน้าตา ไม่เคยเล่นนะครับผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะครับผมชอบมากนะครับ โอ้โหวันนี้คนลากนี้เอาเรื่องเลยนะครับคนลากไม่รู้จะได้หยุดลากเมื่อไหร่นะครับผม <laughs> น่าจะไม่ยอมนะครับ หลังจากประดับต้นคริสต์มาสเสร็จนะครับผม ไป นะครับไป เอาใครจะนั่งข้างหน้าใครจะลาก โอ้โหโอ้โห
มานี่เดี๋ยวหนูลากดู
โอ้โหนะครับผม
เดี๋ยวลากไป
อ่ะลากได้ไหมลากพี่โชได้ไหมโอ้โหน้องอันดาลากไม่ไหวลากไม่ไหวพี่โชหนักใช่ไหมครับ พี่โชหนัก
หนักตั้ง24 โลแล้ว
หนัก 24 กิโลเลยเหรอ
บางวันก็หนัก22 บางวันก็หนักขึ้น
โอ้โหอย่างเลอะเลยนะครับผม นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูนะครับผมต้นคริสต์มาสของน้องโชกุนกับน้องอันดานะครับว่าจะสวยขนาดไหนกันนะครับผมรอดู ช่วงตอนเย็นนะครับปิดไฟนะครับผมพระอาทิตย์ลงน่าจะสวยน่าดูเลย โอ้โหนะครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับไฟใช่ไหมนี่ไฟประดับเริ่มมาแล้วนะครับผมต้นคริสต์มาสของ
ใช่ครับไฟมาแล้ว
น้องอันดากับพี่โชกุนนะครับเป็นยังไงสวยไหม
สวยครับ
สวยใช่ไหมครับผมโอ้โหตอนนี้ก็ประดับไฟเรียบร้อยแล้วเปิดไฟเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม นี่วันนี้นะครับเราก็ได้มาตกแต่งประดับต้นคริสต์มาสเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
สวยไหม
สวยมาก
สวยมากนะครับผมสวยมากเลยนะครับผม มีไฟประดับดูน้องอันดาประดับไฟอยู่ฝั่งนู้นด้วยดูนะครับไฟข้างบนก็มีด้วย <laughs> นะครับผม
ปิ๊กปิ๊กปิ๊กบล็อกเลย
โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปประดับต้นคริสต์มาสใช่ไหมครับผม
ใช่ครับเป็นคลิปกระบะ
นะครับผมนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ครับเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็เป็นคลิปประดับต้นคริสต์มาสนะครับ สวยไหมน้องอันดาสวยไหมครับอันดา สวยไหมครับผมสวยครับเป็นไงเห็นไหมครับต้นคริสต์มาสสูงมาก
มาแข่งกันว่าใครจะกระโดดถึงนู่นก่อน
<laughs> โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปประดับต้นคริสต์มาสใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าน้องโชกุนจะทำอะไรก็พี่ๆรอดูนะครับผมอย่าลืม
กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจกด นิ้วโป้ง
<laughs> นะครับผมฝากช่องน้องโชกุนกับ
พ่อเปานะคะ
ฝากช่องน้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะครับผมอย่าลืมกด ติดตามน้องโชกุนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผมน้องโชกุนกับน้องอันดาใช่ไหม
ตามกด Subscribe
โอ้โหนะครับน้องโชกุนจะได้มาทำ
ใช่ครับ อันนี้เป็นคลิปที่2นะครับที่อันดาลง
ใช่น้องโชกุนจะได้มาทำคลิปดีๆนะครับคลิปสนุกๆแบบนี้ให้ดูอีกนะครับผมคลิปนี้น้องโชกุนก็ขอน้องโชกุนกับน้องอันดา
ใช่ครับ
นะครับผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ